มาดูการเปลี่ยนจอของ vy ศูนย์สอง แบบง่ายๆกันนะครับ ตัวนี้เป็นแบบบล็อกนะครับ ถอดถาดซิมออกแล้วก็แกะแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะหมุนฝาครอบบนล่างออกนะครับ แล้วเราก็จะถอดแบตเตอรี่ออกแบบนี้นะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับมาพร้อมแพชาร์จ ดังนั้น แผงด้านล่างต้องถอดด้วยนะครับ ถึงจะถอดจอได้ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดขอบนะครับ แล้วก็ลงกาวใส่จอใหม่ ส่วนจอนะครับสินค้าผมปักตะกร้าให้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างนะครับ เราก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ทุกชุดนะครับให้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็จะมาทดสอบหน้าจอกันนะครับ ก่อนส่งงานนะครับ ภาพโชว์นะครับ ทดสอบการกดปุ่ม โอเคเลยใช้งานได้ครับ สวัสดีครับ